กับตุยแล้วอ่ะหัวใจเต้นไปร้อยหกสิบสามไม่ทำอะไรพี่ว่าจะไม่รอดนะ แต่ว่าเราจะไม่เป็นลมเพราะเราจะอายเขา
มีสองเซตมีสองเซตเมื่อกี้คือเซตเดียวนะ
เจ้านั่นเกือบบ่มีชีวิตรอดปิกมาแล้วนะเจ้าเนื่องจากไปฟิตเนสวันแรกเพื่อนข้าเจ้านั่นบ่ได้ฮู้เลยว่าข้าเจ้าเป็นมือใหม่ป๋าข้าเจ้าเข้าคาดหฤโหดหฤหันขนาดตอนแรกๆยังบ่ฮู้ชะตากรรมนะเจ้าก็ยกมือเยี่ยมไปก่อนข้าเจ้าก็เยี่ยมบ่จ้างนะเจ้าจากท่าทางก็กังกะกังกาอย่างที่หันเลยเจ้าลักสองพอเปิ้นนะเจ้าเปิ้นเนี่ยยังได้การลองมอบซองพอล้อข้าเจ้านั่นจะพยายามทำตัวบ่ฮื้อเป็นจุดสนใจเดี๋ยวเปิ้นจะฮู้ว่าเฮาเนี่ยบ่จ้างและนี่ก็คือหน้าตาโคตรสุดโหดของเฮาในวันนี้เป็นคนที่เนี่ยคือข้าเจ้าขาสั่นทาบทาบสั่นยงยงในภาพที่กูค้นหันเลยเจ้าสั่นแต่ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะเจ้าเปิ้นก็ฮือยืดเส้นยืดสายข้าเจ้าก็ลวดนอนพัก หลังจากที่เฮาออกกำลังกายแล้วนั่นเฮาก็ชวนเพื่อนสาวมาเนี่ยอย่างเจ้า
ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
ชวนออกกำลังกายหิมตายหิมลมมาโหเพื่อนข้าเจ้านั่นบ่เคยฮู้บ่เคยหันมาก่อนว่าข้าเจ้าจะกินนักขนาดนี้เฮาสูญเสียไปนักแล้วเฮาก็ต้องเติมพลังกับเจ้าทุกคนหันมาดูหน้าข้าเจ้าเพื่อนสาวข้าเจ้านั่นมีบุญขนาดนะเจ้าลูกก็บ่มีผัวก็บ่มีหนี้ก็บ่มีดูหน้านางกันหน้าข้าเจ้านี่คือสภาพคนที่ว่าบ่มีทุกอย่างนะเจ้ามีลูกมีผัวมีหนี้และส่วนคนนี้
เขินจังเลยอ่ะแม่
อืม คนไหนทำบุญนักก็จะเป็นอย่างนี้นะเจ้าคนไหนทำบาปนักจะเป็นข้าเจ้าทำตัวอู้หน้าเขาจนดีกว่าไป